เฮ้ยแก เราหิวอ่ะ ไปกินลูกชิ้นกันไหม
เฮ้ยไม่ได้เราลดน้ำหนักอยู่อ่ะ
ไม่เป็นไร เรามีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งจะแนะนำนี่ลูกชิ้นอกไก่ชิคชิคไม่มีส่วนผสมของแป้ง อยากรู้ไหมว่ามันเป็นยังไง ไปดูกันเลย
ในปัจจุบันลูกชิ้นตามตลาดส่วนใหญ่มักจะมีส่วนประกอบของแป้งเป็นหลัก ไม่ได้มีส่วนผสมที่เป็นโปรตีนมากนัก เราจึงคิดค้นลูกชิ้นที่ให้สารอาหารสูงกว่าลูกชิ้นตามตลาดแบบทั่วไป ลูกชิ้นไก่ชิคชิคเหมาะสำหรับคนที่ออกกำลังกาย รักสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นวัยเรียน วัยทำงาน เพราะให้พลังงานโปรตีนสูง โดยส่วนประกอบหลักๆของมันคือ ผักขม คีนัว อกไก่ และเครื่องปรุงอื่นๆ นอกจากนี้ผักขมยังมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระหลายชนิด จึงมีส่วนช่วยในการชะลอวัยและความเสื่อมของเซลล์ต่างๆในร่างกาย ช่วยส่งเสริมการสร้างคอลลาเจน เพิ่มความยืดหยุ่นให้กับผิวหนัง จึงช่วยชะลอการเกิดริ้วรอยได้ ช่วยบำรุงและรักษาสุขภาพสายตา ป้องกันความเสื่อมของดวงตา มีส่วนช่วยบำรุงกระดูกและฟันให้แข็งแรง ลดความเสี่ยงของการเกิดโรคกระดูกพรุน และอีกอย่างเลย คีนัวเป็นหนึ่งในตัวเลือกสำหรับคนลดน้ำหนัก และคนที่แพ้กลูเตน ส่วนใหญ่มักจะกินแทนข้าว แต่จริงๆแล้ว คีนัวเป็นเมล็ดพันธุ์จากตระกูลเดียวกับบีทรูทชาร์ดและผักขม มีโปรตีนสูง และประโยชน์ของคีนัวที่น่าสนใจคือ 1. ลดความเสี่ยงของโรคเรื้อรัง มีไฟโตนิวเทรียนท์ มีกรดไขมันโอเมก้า 3 ที่ดีต่อสุขภาพหัวใจ 2. ช่วยลดน้ำหนักและมีไฟเบอร์สูง และมีโปรตีนสูง ช่วยจัดการกับความอยากอาหารได้ และยังมีน้ำตาลต่ำ 3. ช่วยปรับสมดุลของน้ำตาลในเลือด งานวิจัยบางส่วนชี้ว่าคีนัวช่วยเพิ่มระดับไตรกลีเซอไรด์ที่จะช่วยจัดการน้ำตาลในเลือดได้ แต่ประเด็นนี้ยังต้องศึกษาเพิ่มเติม 4. เหมาะสำหรับผู้แพ้กลูเตน คีนัวที่ปราศจากกลูเตนตามธรรมชาติ และมีคุณค่าทางโภชนาการที่เหมาะสม ผู้ที่ไม่สามารถรับประทานธัญพืชที่มีกลูเตนได้ 5. บำรุงลำไส้คีนัวทำให้สุขภาพลำไส้ดี อย่างไรก็ตามก่อนจะนำมาปรุง อย่าลืมล้างมือให้เรียบร้อย เพื่อป้องกันสารตกค้างจากเปลือกของมัน แค่นี้ก็ enjoy กับอาหารเพื่อสุขภาพได้แล้ว และที่สำคัญลูกชิ้นไก่ชิคชิคขายผ่านช่องทางออนไลน์บน Instagram และมี QR ที่จะบอกวิธีการนำลูกชิ้นไปประกอบเมนูอื่นได้อีกด้วย
เห็นหรือเปล่าว่าลูกชิ้นไก่ชิคชิคน่ากินขนาดไหน
น่ากินจังเลย เดี๋ยวต้องหาซื้อไว้บ้างแล้วล่ะ